สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับผม เช้านี้ก็มาอยู่กับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม ตัวยาที่เราจะให้ อ่านกกระจอกเทศกินกันตอนเช้าครับผม นี้ก็จะมี แบบซอง กับแบบ กับแบบกระปุกครับผมพี่น้อง แบบซองกับแบบกระปุกมาเบิ่งกันอ่า มาเบิ่งการใส่ครับผม แต่ละเช้า เราจะให้นกกระจอกเทศกินเพื่อป้องกันไข่ป้องกันอ่าโรคสิ่งต่างๆที่จะมาตามลมตามอ่า ตามอ่าพื้นดินครับผมนี่ครับพี่น้องประมาณนี้ครับผม หนึ่งช้อน ครับผม นี่ก็ประมาณ ช้อนเล็กๆนะครับนี่ ครับผมแค่นี้ครับผมเราก็ใส่น้ำครับผมพี่น้องบ่ยาก ตัวนี้ก็จะเป็น ยาตัวนี้นะครับ อยู่ JT ฟาร์มเฮากะ สามารถส่งให้เกษตรกรผู้ที่สนใจได้ครับผม อ่าเฮามาเบิ่งสรรพคุณครับเป็นหยังคือให้ใส่ครับ อ่าเบิ่งก่อนตัวนี้ครับสามารถใส่ได้นะครับผมอ่าควาย เป็ด หมู ปลากุ้ง แล้วก็แพะกับแกะครับผม อ่านกกระจอกเทศก็ใส่ได้ดีเลยครับผมสัตว์ปีกไก่นี่ครับมันจัดอยู่ในหมู่นี่ครับหมู่สัตว์ปีกครับผมประเภทหมูก็ได้ครับหมูควายผสมน้ำมากินได้เลยครับแต่กุ้งปลานี่บ่เคยใส่ได้ครับแต่แพะแกะก็ใส่ลักษณะเดียวกันครับยกเว้นสัตว์น้ำผมก็บ่เคยใช้แต่ว่าอ่าเขาระบุว่าสามารถใส่ได้แต่ว่าสิใส่อย่างไรครับขนาดอ่าซองบรรจุยี่สิบกรัมครับผม ซองนี่ผมจำหน่ายซองละสามสิบบาทพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นกระปุกนี่ก็ ไตรแมชชีนชนิดเป็นกระปุกครับผม นี่ อันนี้อยู่ประมาณห้าร้อยกรัมครับผม ระบุไว้ที่ห้าร้อยกรัมนะครับผม อ่ายามีเลขที่ครับผม มีเลขที่มีอ่า เขาเอิ้นหยังก็มีทะเบียนทะเบียนยาหยังมีครบครับผมแล้วก็วิธีการใช้ผสมน้ำอ่าร้อยกรัมต่อน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยลิตรต่อต่อหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมมาอ่านสรรพคุณให้เบิ่งครับผมว่ายาตัวนี้ที่ทางฟาร์มเฮาใส่กะ ใส่ดีครับพี่น้องกะนกเจ็บป่วยได้ไข้ กินอาหารบ่เก่งนกนอนบ่สำบายผมใส่แต่ตัวนี้ครับพี่น้อง อันนี้จะมาบอกสูตรครับจาก JT ฟาร์มผู้ใดอยากได้สามารถ inbox ทักเข้ามาได้ครับผมจำหน่าย อ่าก็ซ้ำขายแหละพี่น้องเนาะอืมก็ไปซื้อจากร้านมาให้ละครับเห็นหลายๆคนถามมากับพวกที่นี่ก็อ๋อ ก็สิได้ขายให้ละสงสารเกษตรกรห้าน้องก้นเป็นหายาบ่ได้เนาะอืมผู้ใดอยากได้ทักเข้ามาครับผมนี่ทักเข้ามาแล้วก็อ่าเฮาจะส่งให้ตามที่อยู่ครับผมบ่ได้เปิดอิหยังดอกเอาเอาแค่ซอยซอยเหลือเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงสามารถใช้ได้หลายอย่างครับผม นี่สามสิบบาทซองนี่ครับ ซองนี่จำหน่ายอ่า ปองละหายกระปุกละห้าร้อยบาทครับพี่น้อง อันนี้ห้าร้อยกรัมใส่ได้เป็นเดือนสองเดือนเลยครับอันนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์ได้อยู่ครับผม นี่ครับเฮามาเบิ่ง อ่าสรรพคุณนะครับผม ยาตัวนี้จะเป็นยา ป้องกันรักษาการติดเชื้อแบคทีเรียในสัตว์เลี้ยงครับพี่น้องอืม แล้วก็ป้องกัน อ่าการรักษาไข้หวัด เยื่อจมูกอักเสบหลอดลมอักเสบแล้วก็อหิวาลำไส้อักเสบครับพี่น้อง การติดเชื้อในโรคนกกระจอกเทศสามารถรักษาได้ดีครับพวกโรคแทรกซ้อนลดอ่าจำพวกอ่านกบ่มีแห้ง กินอาหารจังซี่ครับผม โรคแทรกซ้อนสมแซมซีอานคอมเพล็ก ซาโมเนล โลซิน แล้วก็อ่าสามารถป้องกันอาการท้องร่วงได้ครับผม นกท้องไข่กินอาหารบ่ขับถ่ายก็สามารถใส่ตัวนี้ได้ครับผม อ่าเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียครับผม ทั้งชนิดแกมบวกกับแกมลบ เยื่อจมูกอักเสบนกเป็นหวัดขี้มูกไหล หลอดลมอักเสบทั้งสี่ครับก็ถือว่าเป็นยาร้อยแปดที่สร้างฟาร์มเฮาใส่มาเป็นประจำครับ ลูกนกเฮาก็ สามารถ เอาผสมให้กินได้เลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำใส่ครับผม อ่าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดน้ำใส่เวลานี้เราก็ใส่น้ำให้ลูกนกกระจอกเทศกินครับผม ต้องเลยอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง นี่แหละครับผม น้องเขาก็สิใส่น้ำไปจังซี่ครับผม ความลับไม่มีในโลกครับผม ทางฟาร์มเฮาจะใส่จังซี่เป็นประจำครับผม เสาหนึ่งก็ให้ประมาณนี้ครับ เป็นการป้องกันไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นอะไรนะครับผม บ่แม่นว่าเป็นแล้วค่อยมาเฮ็ดครับพี่น้อง เป็นแล้วค่อยมาป้องกัน เป็นแล้วค่อยมาป้องกันก็บ่มีผลประโยชน์หยังครับผมแต่ว่าก็มีอยู่ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดรักษาทัน ถ้ารักษาบ่ทันก็ อาจจะเกิดการสูญเสียครับนี่ครับพี่น้องใส่แล้วจะเป็นน้ำจังซี่แหละครับผม เดี๋ยวเฮาก็เอาตั้งไว้ตามมุมตามจุดที่นกกระจอกเทศน้อยเขาจะมากินครับผมพี่น้องนี่ก็เอาไว้จังซี่ เดี๋ยวเขาจะมา กินน้ำ ในกรณีตัวที่เป็นครับผม ในกรณีตัวที่เป็นก็คือสามารถกรอกปากได้เลยครับผม ก็คือผสมยาแล้วก็ ให้เด็กน้อย กินได้เลยครับผม อันนี้ก็นี่เป็นสลิงครับผมนี่ อ่าเบิ้งไกลๆครับผมนี่ตอนนี้เด็กน้อยก็เริ่มไปกินน้ำแล้วครับผม ข้อดีของการให้นี่ก็คือ ตอนเช้าลูกนกกระจอกเทศออกจาก <coughs> ออกจากห้องนอนแล้วครับพี่น้อง ออกจากห้องนอนแล้วเฮามีน้ำสะอาดให้เขากิน ตอนเช้าเขาออกมาเดี๋ยวอีกน้อยเขาก็กินครับ พอกินก็เป็นผลดีกับอ่านกกระจอกเทศครับผม อันนี้จะเป็นสลิงครับผมนี่ ผู้ใดต้องการสลิงให้ทางเฮาเฮ็ดให้เฮาก็เฮ็ดพร้อมครับผม กาสลิงอันนี้ก็เฮ็ดให้ตกอันละสิบห้าไออันละยี่สิบบาทครับพี่น้องซึ่งเฮาต้องซื้อสายยางพร้อมซื้อสลิงพร้อมแต่สลิงนี่ก็เบิดไปประมาณ หลอดละสิบบาทซื้อ ใส่ไก่พร้อมครับพี่น้องเฮาสิเฮ็ดให้จังซี่ก็ได้ครับ แล้วก็พี่น้องก็ไปผสมเอา นกกระจอกเทศตัวน้อยๆจังซี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผสมอยู่ประมาณนี่ครับ สองซีซีถึง สองซีซีครับผมถึงสามซีซีประมาณนี้ครับผม ผสมแบบเข้มข้นกรอกเลยครับยัดลงไปให้เลยอ่า เลยหลอดลมไปเล็กน้อยครับผมในกรณีตัวที่เป็นนะครับ ตัวบ่เป็นห้องผสมจังซี่แล้วเล็กน้อยกินไปอย่าไปยันดื้อยาพี่น้อง อย่าไปกลัวดื้อยาครับผม ง่ายขึ้นมากก็เป็นยาฉีดหรอกครับตอนนี้ใส่เป็นยาอ่ายาผงละลายน้ำไปก่อน พอใหญ่ขึ้นมาเราค่อยใส่เป็น ยาฉีดครับผม เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผู้ใดอยากได้ก็ inbox ทัก ว่างที่อยู่ให้ อ่าเอาที่อยู่ให้ก็คุยกันก่อนนะครับผมมันก็มีค่าขนส่งเล็กๆน้อยๆครับผม อ่าจำหน่ายซองละสามสิบบาท กระปุกใหญ่ห้าร้อยบาท สลิงยี่สิบบาทครับพี่น้องตามนี้ครับผมผู้ใดอยากได้ทักเข้ามาครับผม สวัสดีครับ